To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับโอดินอีกเช่นเคย เราอยู่กันในช่วงของ โอดินฟินกับเกลือ วันนี้ผมจะมาสุ่ม
Melt away all the
ร้านค้าพเนจร อีกแล้ว step เดิม มันมีกี่ช่องวะ12ช่อง เราเอาแค่10ช่องพอ เหมือนเดิม skin ที่อยากได้เนี่ย น่าจะเอาแค่11ช่องอย่างมากก็11ช่อง ไม่รู้ปองพอน่าจะพออยู่นะ มีเริ่ม550ใช่ไหม ด้านบนมันล็อกอยู่แล้ว มันจะเปลี่ยนตำแหน่งช่องทำไมวะ550ปองนะ เดี๋ยวเราไปกันเลย อันไหนก็ได้เพราะว่าพี่ยังไม่มี skin เลย ส่วนใหญ่ ทำคอนเทนต์ด้วยแหละ ได้มีคลิปลงด้วยไปย้อนดูจะได้รู้เติมไปเท่าไหร่ หมดบานอะ ไปเรื่อยๆ น่าจะเอา11ช่องแหละ อย่างน้อยก็ได้2 skin พี่ว่าน่าจะคุ้มอยู่นะ ประมาณ300ก็ เดี๋ยวเราค่อยไปหัก กดแบบชิวๆไม่คิดอะไร เป็นกิจกรรมที่ไม่เครียดมาก มันเอาไว้ทำอะไรวะ แหวนลึกลับ มันต้องมีไว้กิจกรรมหน้า ที่มันจะเข้ามาอีก แต่ มันไม่ควรเอาแต่มาไว้ กูไม่เคยใช้เนี่ย ไอ้โทรโข่งอะไรเนี่ย ก็มาทำใหม่ กูอยากรู้ ซ้ายซ้าย อันบนวะ อ้าวไป ขวา โอ้ ล็อกจัดจัด สรุปแล้ว ใช้ไป เอาแค่11ช่องพอ หรือมันควรจะไปสุดวะ สุดพี่ว่าแพงไป แพงไปเปล่าวะ ใช้ไปทั้งหมด349ปอง ก็เท่ากับตัวนี้แหละ เท่ากับ skin ตัวนี้แหละ ได้2 skin เท่ากับเนี้ย1 skin ไอช่องที่เหลือเนี่ย เอาแค่นี้พอ11ช่องไป จัดไปน้อง เอาเย้ยแล้วกูมีแล้ว กูตาย กูมีแล้ว คัมภีร์แดงกูไหมเนี่ย เอาลิกเตอร์ดีกว่าลิกเตอร์